กัน อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอแชมป์ครับวันนี้นำสถานตัวจากซ่อม แอร์บ้าน PANASONIC นะฮะอินเวอร์เตอร์นะครับ มีปัญหานะครับ เปิดทำงาน บางทีก็ตัดดับนะครับ เช็คโค้ดไม่ขึ้นนะครับ บางทีข้อเคาะก็ใช้ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ C U ขีด X U หนึ่ง สาม K I V K T นะครับ กระแส สี่จุดสาม สี่จุดสาม แอมป์ เก้าร้อย วัตต์นะครับ สารน้ำความเย็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ โอเค วานเปิดเบรกเกอร์ครับ ทีนี้ตั้ง ที่ อ่า เปิดเบรกเกอร์เลยครับ ดู standby นะครับ on นะครับ ศูนย์จุด เสียง เอ็กแปนทำงานนะครับ ดูนี้ดังเอ็กนะครับ เปิดแล้ว โอเค ศูนย์ on เสร็จจุดหกเก้านะครับ จุดห้าเก้าหกเก้า ถ้าตั้งยี่สิบไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ เปิดแอร์เลยครับ เสียง on แล้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ โอเค พัดลมเริ่มหมุนนะครับ โอเค ถ้า ถ้า on อย่างเงี้ย มันจะได้นะฮะแต่บาง
อืม
บางจังหวะจะไม่ on นะฮะ ลูกค้าต้องเคาะตรงนี้นะ
ใช่ใช่ผมก็เคาะหลังอะไรเงี้ย
อ่าโอเค โอเค เคาะก็จะทำงานได้
ครับ
โอเค อ่ะ กดปิดรีโมทครับ โอเค ดูเท่านี้แหละ มันจะมีปัญหาช่วง
พอเดี๋ยว
แรกแหละครับ โอเค
นั่น ก็เพื่อกินแล้ว
ปิด
ช่างก้าวไปก็
อ่าอ่ารบกวนปิดเบรกเกอร์เลยครับ เดี๋ยวช่างแกะดูบอร์ดก่อนว่ารีเลย์เป็นรุ่นไหน น่าจะมีปัญหาเรื่อง soft start นะครับ โอเคครับ แกะแล้วนะครับ ก็ไม่มีจิ้งจกไม่มีอะไรนะเมนบอร์ดก็ดูดี ไม่มีจิ้งจกเข้าไม่มีอะไร รีเลย์ on ก็อยู่นี่นะครับ R Y P P W R สองนะครับ ก็มีสองอย่างก็มีรีเลย์แล้วก็มีบอร์ด ก็ในความถี่มีปัญหาก็เป็นนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวต้องแกะฝาออกนะครับ เพราะรีเลย์จะอยู่ด้านใต้ด้านหน้า หาน้อย ก็พยายามล้างกันทุกทุกอย่างใบพัดก็เป็นสองใบพัดนะครับ ตัวรีเลย์ก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวต้องบักกีกัน โอเคเดี๋ยวหัวแรงบักกีอีกทีนะครับ อ่ะนี่ถอดแล้วครับ อ่ะตรงนี้นะ เป็นสิบสองโวลต์เนาะ ยี่สิบแอมป์นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะ บางทีหน้าสัมผัสมีปัญหาก็มีนะครับ ตัวนี้เป็น soft start นะครับเป็น เปิดเบรกเกอร์แล้วจะ on นะครับ นี่ก็เบิกตัวใหม่มานะครับ เป็น สิบสองโวลต์เหมือนกัน ยี่สิบแอมป์เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะตัวใหญ่กันหรือว่ายังไงได้ดูขาอีกทีนะครับ แกะดูกัน นี่มันจะเป็นเฉพาะของเขานะครับบางที อ่ะตัวนี้เบิกมาอาจจะตัวใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับ แต่ขาก็ ก็ต้องดัดขานิดนึงนะครับ เพราะว่าขนาดแอมป์มันเท่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวขอใส่กัน ไปดูจากตัวเดิมนะครับ หนึ่ง สอง เป็นขาคอยอันนี้ อ่าเข้า อ่า N N C แล้วก็ N O นะ ก็ใส่ให้ถูกฝั่งนะครับ ใส่ผิดก็เรียบร้อยนะครับ ช็อตนะครับ โอเคบอกแล้วนี้ก็ประหยัดแล้วครับปลาเลยตัวเดียวนะรุ่นนี้
อืม
เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยไมโครสี่ร้อยโวลต์นะครับ capacitor ตัวเดียวละ ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ไอ ซี switching กันอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายกันเผื่อใครต้องใช้ ต้องเอียงๆนะ เบอร์นี้จำเป็นนะครับ เผื่อเวลามันช็อตมันเสียหายมาจะได้ดูได้
อ๋อ ดีครับ ช่างถ่ายไว้เผื่อมันมีอะไรขึ้นมาช่างก็จะรู้
ใช่
มีรูปบอร์ด
เบอร์นี้นะครับ เอส เค เก้าศูนย์เจ็ด เลยเนี่ย มีสามแถวนะดูเอา แล้วก็มี ไอ ซี power module ของ พัดลมนะตัวนี้ ถ่ายไว้ก่อนเผื่อใครต้องใช้ เป็น เอส แอล เอ หกแปดศูนย์แปด เอ็ม นะครับ ตัวนี้ ไอ ซี ขับมอเตอร์ อินเวอร์เตอร์นะครับ ดี ซี มอเตอร์ตัวนี้ อยู่นี่นะครับ โอเค ต่อไปก็เตรียมใส่รีเลย์ ต้องแกะออกมานะ มันใส่ยาก แล้วก็บักกีนะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ตัวใหญ่นิดหนึ่งต้องดัด เป็นขาอ่าคาร์บอนขาหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับ ประกอบขัน น็อตเน็ตให้ครบนะครับ เก็บป่งเก็บปล่อยครบสายเสียบให้ครบนะครับ เพราะว่ามันต้องประกอบ ครอบฝา โอเคดูแล้ว อีวาล มอเตอร์ ครบถ้วนอ่ะเดี๋ยวถ่ายเบอร์มอเตอร์ให้หน่อย เผื่อใครต้องใช้นะครับเผื่อแผ่ไว้หน่อย เดี๋ยวเปิดแฟลช เผื่อบ้านในบ้านในเสียอ่ะเบอร์นี้นะครับ
ดีอย่างนี้เนาะ
อืมประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เปิดเบรกเกอร์อีกทีครับ ตั้งสองแอมป์ก่อน จะได้เห็นกระแสขึ้นนะครับโอเค อ่อนแล้วนะครับ เสียง มอเตอร์ e-valve นะครับ หรือ expansion valve นะครับดังนะครับแตกแตกแตกโอเค เอ่อบานบานสวิงเปิดแล้วก็ปิดก็กดเปิดรีโมทได้เลยนะครับ ตามยี่สิบ โอเคกดรีโมท on ก็จะดังอีกทีนะครับตัว expansion valve มอเตอร์สไลด์เนี่ยจะดัง โอเค ส่วนมากถ้าเขาดังหรือ on ได้นะครับ ไฟ on ได้ก็จะทำงานเลยนะพนา ถ้า on ไม่ได้ก็ต้องเคาะนะครับ <laughs> บางที ถ้าไม่ขึ้นโค้ดนะ ถ้าไม่ขึ้นโค้ดนะรอดครับถ้าขึ้นโค้ดเนี่ย บอร์ดเสียนะครับบอร์ด บางที ซี พี ยู เสียนะครับ ไอ ซี กำเนิดความถี่ที่ไปขับคอมเพรสเซอร์นะครับมีปัญหาบางที โอเค โอเคขึ้นสองแอมป์แล้วครับ เดี๋ยวขอฝาบนหน่อยครับครอบ ตอนนี้ กระแส สองจุดแปดหก นะครับ ท่อสองหุ่นฉ่ำนะครับ สามหุ่นยางนะครับ ลงสวิตช์วาล์วนี่นะ สองจุดเก้า นะครับรอแป๊บนึง ตอนนี้ขึ้นมา สามจุด ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหก นะครับขึ้นเรื่อยๆอยู่ วัดความร้อนแล้วก็ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสองจุดแปด นะครับความร้อนโอเคนะ สี่ สี่สิบ ขึ้นนี่ถือว่าโอเคครับความร้อน แอมป์นะครับกระแส สี่จุดเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด นะตอนนี้ ทำแรกๆกระแสจะมากก่อนนะครับ ถ้าห้องเย็นเราก็จะลดลง โอเคความร้อนก็ระบายดีนะครับ สี่สิบห้าจุดหก นะครับ อ่ะไม่มีอะไรผ่านผ่านน้ำยาไม่ขาดไม่อะไร ตามสเปคหมดครับ เพราะว่ามันจะ อินเวอร์เตอร์มันจะเกินเพจอยู่แล้วครับตอนแรกๆครับ โอเคใช้ได้ครับ อ่ะโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแมนในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับแล้วชมงาน ก็ประมาณนี้แหละไม่เกินห้าแอมป์นะครับอินเวอร์เตอร์ กินไฟน้อยครับประหยัดไฟถ้าห้องเย็นแล้วก็จะลดรอบลง เหลือประมาณสอง สอง